อย่างเหมาะสม ถ้าผมมีความคิดว่าเออพระเจ้าคงเรียกให้ผมเนี่ยก็คือเป็นสมาชิกแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยคือคือผมไปโบสถ์เนี่ยเพื่อไปตอกบัตรแล้วก็เผื่อว่าตายแล้วยังคงได้เข้าสวรรค์อยู่ วันนี้ผมคงไม่ได้ทำงานรับใช้อะไรพระเจ้า เอเมน งั้นพระเจ้าต้องการให้เราแต่ละคนเติบโตขึ้นเพื่อที่จะได้เป็นอวัยวะที่อยู่ในพระกายของพระองค์และทำงานอย่างเต็มที่รู้ไหมร่างกายที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำงานอย่างเต็มที่แต่มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มันไม่ทำงานอย่างเช่นหัวใจ ถ้าหัวใจไม่ทำงานเป็นไงครับ ต่อให้ที่เหลือ ทำงาน ทุกคนทั้งหมดก็ต้องลาโลกไปเหมือนกัน พระกายของพระคริสต์กินความรวมไปถึงพี่น้อง ทั่วโลกพระเจ้าต้องการให้พี่น้องทั่วโลกเจริญเติบโตและทำงานรับใช้พระองค์ เอเมน สำหรับพวกเราที่เป็นพระกายย่อยมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ก็เช่นเดียวกันพระเจ้าต้องการให้พวกเราแต่ละคนได้เติบโตขึ้นและทำงานรับใช้ แต่น่าเสียดายนะครับพอพูดถึงงานรับใช้หลายคนมองภาพงานรับใช้เหมือนกับสาวกก่อนที่จะรับความรอด เพราะพวกสาวกคิดถึงแต่ใครจะเป็นใหญ่กว่ากันไปถามพระองค์ใครจะเป็นใหญ่พระเยซูต้องเรียกเด็กมาบอกถ้าไม่กลับใจเป็นเหมือนเด็กพวกเนี้ย ไม่ได้เข้านะสวรรค์ พระองค์แล้วบอกสาวกสิบสองคนนะ ถ้าไม่กลับใจเนี่ยมัวแต่แข่งกันใครจะเป็นใหญ่ ไม่ได้เข้าสวรรค์ แต่ทุกวันนี้คนที่พยายามจะไต่เต้าขึ้นเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ยเหยียบหัวคนอื่นขึ้นไปแทงข้างหลังคนอื่น เพื่อที่ตัวเองจะได้มีตำแหน่งแล้วก็มีการ เหมือนกับ วางอาณาเขตไว้นี่เขตของฉันนะนี่ของของฉันนะอย่ามายุ่ง เราเคยเจออะไรแบบนี้บ้างไหม ตรงนี้เป็นการเติบโตฝ่ายวิญญาณไหมครับ นี่แหละเด็กที่แท้จริง เป็นเด็กในฝ่ายวิญญาณเพราะทุกอย่างมันจะสนองความต้องการของ เนื้อหนังของตัวเอง พระเจ้าต้องการให้เราเติบโตมากไปกว่านั้น บอกคนข้างๆอีกรอบนึงเรามาเติบโตไปพร้อมๆกันนะ ลักษณะของเด็กที่คุณสามารถเห็นได้นะครับในข้อที่สิบสี่ก็คือว่าเด็กนั้นจะถูกซัดไปซัดมาและหันไปเหมาด้วยลมปากแห่งคำสั่งสอนทุกอย่าง เด็กจะเปิดพระคัมภีร์ ไม่เป็นอ่านพระคัมภีร์ไม่ค่อยได้อ่าน ดังนั้นใครสอนอะไรเชื่อหมด เด็กจะเข้าไปในร้าน พระหนังสือ ของคริสเตียน หยิบเล่มไหนขึ้นมาอ่านเชื่อหมดทุกอย่าง สิ่งแรกที่เขาจะทำเขาจะไปดูก่อนเล่มขายดีที่สุดในร้านในเวลานี้เล่มไหน พอเป็นเรื่องนี้หยิบเข้ามารับหมดทุกอย่างโดยไม่เช็คกับพระคัมภีร์นั้นคำสอนอะไรจะซัดไปทางไหนเขาจะไปทางนั้นเดือนนี้เชื่อเรื่องนี้อีกเดือนหนึ่งเล่มใหม่ออกมาไม่เชื่อแล้วเรื่องนั้น มาเชื่อเรื่องนี้แทน แล้วแต่ใครจะเขียนกำกับเอาไว้รับรองหนังสือเขาก็จะเชื่อโดยอัตโนมัติ ทำไมเราไม่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่รับรอง ทำไมให้ไม่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเป็นครูของเราเป็นคนบอกว่าเอ๊ะเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่นะ เปิดพระคัมภีร์เช็คดูอีกทีหนึ่ง เอเมน หลายคนก่อนมาเป็นคริสเตียนอยู่ในสภาพที่ดี พอมาเป็นคริสเตียนรับเอาทุกคำสอนเข้าไปโดนซัดไปซัดมาอยู่ในสภาพที่แย่กว่าก่อนมาเป็นคริสเตียน จากที่ใช้ชีวิตแบบสบายๆไม่ค่อยมีพันธนาการเท่าไหร่ พอมาเป็นคริสเตียนแล้วกลับติดอยู่ในพันธนาการทุกครั้งที่ไปโบสถ์และกลับมาบ้านอยู่ในสภาพที่ชอกช้ำ <laughs> จนไม่อยากจะกลับไปที่คริสตจักรอีก นั่นเป็นอะไรเป็นเพราะอะไรครับเพราะเรายังไม่เติบโตเรายังใช้พระวจนะแห่งความจริงไม่ได้ นะครับ เอาละนี่คือลักษณะของเด็กลักษณะของเด็กอีกประการหนึ่งเราพบได้ในกาลาเทียบทที่ห้าเราเปิดไปดูด้วยกันนะครับ แล้วหาอะไรคั่นที่กาลาเทียบทที่ห้าเพราะวันนี้เราจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในกาลาเทียบทที่ห้าด้วยกัน เราจะดูข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนะครับ การงานของเนื้อหนังนั้นเห็นได้ชัด คือการล่วงประเวณีการโสโครกการลามกการนับถือรูปเคารพการถือวิทยาคมการเป็นศัตรูกันการวิวาทกันการริษยากันการโกรธกันการใฝ่สูงการทุ่มเถียงกันการแตกก๊กกัน การอิจฉากันการเมาเหล้าการเล่นเป็นพานเกเรและการอื่นๆในทำนองนี้อีกเหมือนที่ข้าพเจ้าได้เตือนท่านมาก่อนบัดนี้ข้าพเจ้าเตือนท่านเหมือนกับที่เคยเตือนมาแล้วว่าคนที่ประพฤติเช่นนั้นจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า ในห้องนี้มีใครอยากจะมีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าบ้าง ดังนั้นคุณจะต้องเอาชนะการงานของเนื้อหนังได้ รู้ไหมครับ สาเหตุประการหนึ่งที่เราไม่สามารถเอาชนะการงานของเนื้อหนังเรายังตกอยู่ใต้อำนาจของเนื้อหนัง รู้ไหมว่าคริสเตียนทารกคริสเตียนเด็ก คือคริสเตียนที่ถูกเนื้อหนังปกครองนั่นเอง เนื้อหนังรวมไปถึงความรู้สึกนึกคิดทั้งหมด สิ่งเหล่านี้ถ้าเราปล่อยให้ครอบงำเราจะอยู่ในสภาพของเด็กตลอดไปหลายคนนะครับไปโยนความผิดเคยเห็นเด็กไหม เวลาโดนจับได้สิ่งแรกที่ทำคืออะไรครับ โยนความผิด เราไปดูรายการของการงานของเนื้อหนังกันนะครับการงานของเนื้อหนังอันดับแรกคือล่วงประเวณี นี่ไม่ใช่เป็นการถูกวิญญาณชั่วสิงนะครับ นี่คือการงานของเนื้อหนัง เราไม่บังคับตัวเองเราไม่บังคับความคิด แล้วเราก็ปล่อยตามความคิดแล้วเราก็ทำผิดทางเพศ แล้วเมื่อมีคนจับเราได้เราทำไงครับโอ้ยฉันโดนวิญญาณชั่วเข้าสิง รู้ไหมเมื่อเราไม่รู้หรือปฏิเสธที่จะรู้ที่มาของปัญหาแล้วเราโยนความผิดไปที่อื่นปัญหานั้นจะไม่ถูกแก้ไข ถูกไหมครับ ถูกไหม สมมติว่าคุณติดเงินอยู่ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วคุณไม่ไปจ่ายเงินเขาแต่คุณไปจ่ายให้กับกสิกรแทน คุณส่งค่างวดเหลือก็ตามคุณเอาเข้ากสิกรถามว่าหนี้คุณพ้นไหม ไม่มันยังค้างอยู่ตรงนั้นแหละเพราะว่าต้นตอของปัญหามันอยู่ตรงนั้นคุณจะไปเติมเงินเข้าอีกบัญชีนึงนะอีกธนาคารนึงเท่าไหร่มันไม่สามารถแก้หนี้สินที่อยู่ใน ธนาคารที่คุณไปติดเขาได้ เมื่อเนื้อหนังของคุณเป็นที่มาของการล่วงประเวณีแล้วคุณจะไปโยนความผิดว่าวิญญาณชั่วสิงฉันทำอะไรมันไม่ได้ คุณจะไม่ได้รับการแก้ไขคุณจะไม่ได้รับการปลดปล่อย หลายคนโยนความผิดให้กับมารโยนโยนความผิดให้กับวิญญาณชั่วทั้งๆที่ต้นตอที่แท้จริงแล้วคือเนื้อหนังของคุณคุณอ่านดูนะครับหลายคนบอกโอ้ยคนนี้มีวิญญาณอิจฉาริษยา คนนี้มีอ่าคนนี้มีวิญญาณแห่งการล่วงประเวณีคนนี้มีวิญญาณแห่งผีโสโครกวิญญาณแห่งการลามกคนนี้มีวิญญาณแห่งการนับถือรูปเคารพคนนี้มีวิญญาณแห่งการถือวิทยาคมโอ้คนนี้มีวิญญาณมีไหมข้อพระคัมภีร์บอกหรือเปล่าว่านี่คือการงานของวิญญาณชั่ว ไม่ใช่นี่คือการงานของเนื้อหนังมนุษย์บอกคนข้างๆนะครับคุณมีเนื้อหนัง ซึ่งมีความสามารถ จะผลิตผลงาน ตามรายการ ที่อาจารย์เขาเพิ่งอ่านไปได้ และเมื่อมันเกิดขึ้น อย่าไปโทษผี อย่าโทษวิญญาณชั่ว ผมไม่สนใจคุณจะ อ้วกแตกอ้วกแตนนะครับ อย่างที่เขาชอบทำกัน เอาผีออกมากี่ตัวเอาเอา ออกมากี่กะละมังนะ วันรุ่งขึ้นคุณก็จะกลับไป ทำเหมือนเดิมเพราะว่าปัญหาที่ต้นตอยังไม่ถูกแก้ วิธีที่จะแก้ปัญหาขึ้นได้คุณต้องเติบโตในฝ่ายวิญญาณเปาโลได้กล่าวไว้ว่าตอนที่ข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าก็คิดหาเหตุผลอย่างเด็กข้าพเจ้าก็ ดำเนินชีวิตข้าพเจ้าก็พูดเหมือนอย่างเด็ก แต่เมื่อข้าพเจ้าโตขึ้นข้าพเจ้าก็เลิกอาการนั้นเสียอะไรที่ทำให้เราเลิกได้ครับ การเติบโตฝ่ายวิญญาณ เอเมน ผมบอกคุณแล้วนะครับเมื่อก่อนผมชอบดูมวยมากโดยเฉพาะมวยเช้าวันอาทิตย์ แต่ผมตัดสินใจมาโบสถ์เมื่อเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆความปรารถนาที่จะดูมวยเช้าวันอาทิตย์มันหายไป เอเมนเพราะเมื่อเราโตขึ้นเราก็จะไม่มีความปรารถนาสิ่งเก่าๆ ผมมีคำถามตอนเด็กๆผู้ชายคนไหนบ้าง ชอบเล่นตุ๊กตาพวกกาโมอุลตร้าแมนหรืออะไรก็ตามที่เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างนั้น ทั้งวันคุณทำอะไรครับ วีโอโอโอ โอโอถ้าผมไปเยี่ยมคุณที่บ้านวันนี้แล้วเสียงแรกที่ผมได้ยินนะครับพี่เลิศชัยทำวีโอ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  เสียงดังลั่นบ้านเลยนะพอผมแอบเข้าไปดูในห้องเห็นเลยมือกำลังจับอยู่โอโอโอ อันนี้มีปัญหาแล้วนะครับ เอเมน แต่ที่เราไม่พบว่าเขาเป็นแบบนี้ เมื่อเราไปถึงบ้านเขาเราได้ยินเสียงอันดับแรกเสียงนมัสการพระเจ้า เสียงยกชูร้องเพลงนมัสการพระเจ้าเมื่อเราเข้าไปถึงเขากำลังเล่นเปียโนอยู่ นมัสการพระเจ้าอยู่เพราะอะไรครับเมื่อเราโตขึ้นความปรารถนา ในสิ่งเก่าๆมันได้หมดล่วงไป ทางที่คุณจะเอาชนะการงานของเนื้อหนังได้คุณจะต้องเติบโตฝ่ายวิญญาณ เพราะถ้าคุณไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณคุณก็จะสนองความต้องการของเนื้อหนังต่อไป แล้วคุณก็ได้แต่โทษวิญญาณชั่วเข้าสิงวิญญาณแห่งความอิจฉาไม่ใช่วิญญาณแห่งความอิจฉาเนื้อหนังของคุณต่างหากที่อิจฉาเขา การเติบโตฝ่ายวิญญาณคือการคิดอย่างองค์พระผู้เป็นเจ้าพูดอย่างองค์พระผู้เป็นเจ้าดำเนินอย่างองค์พระผู้เป็นเจ้าและดำเนินตามพระวจนะของพระองค์เอเมนพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราเห็นใครได้ดีให้เราดีใจกับเขา และในการปฏิบัติต่อกันนั้นจงยกคนอื่นให้สูงกว่าตัวเราเอง เมื่อคนที่ทำงานร่วมกับเรามาเขาได้รับการยกตำแหน่งขึ้น เป็นตำแหน่งที่เราอยากได้ ถ้าเราดำเนินตามพระวจนะของพระองค์เราจะทำยังไงครับ พยายามจะทำลายชื่อเสียงของเขาเพื่อเราจะขึ้นไปแทนหรือเปล่า ไม่เราจะยินดีกับเขาด้วยเราจะซื้อของไปแสดงความยินดีกับเขาด้วย เพราะเมื่อเรามองเห็นคนอื่นดีกว่าเรา เราจะยินดีกับความสำเร็จของเขาและเมื่อเรามีท่าทีแบบนี้วันแห่งความสำเร็จของเราจะใกล้เข้ามาอีกวันหนึ่ง ทุกวันนี้แม้กระทั่งผู้รับใช้ของพระเจ้าก็เต็มไปด้วยความอิจฉาและริษยา พอมาเจอหน้ากันโบสถ์คุณ มีกี่คนทำไมถามทำไมจะมาเลี้ยงดูกันหรือไง อยู่คณะอะไร โบสถ์เถื่อนเนี่ยดิ วายโบสถ์เถื่อน นี่ด่าพระกายของพระคริสต์นะ คงไม่แปลกอะไรอ่ะ ที่บ้างก็ อ่อนกำลังและเจ็บป่วยและบ้างก็ล่วงหลับไปก่อนวัยอันควร เห็นไหม งั้นทางที่คุณจะทำได้คือคุณต้องดำเนินในความรักดำเนินตามพระวจนะแล้วคุณก็จะเติบโตขึ้นได้ อ่าที่ที่ ที่โบสถ์ที่โบสถ์มีคนหายโรคหรือเปล่า ที่โบสถ์พูดภาษาแปลกๆหรือเปล่า ที่โบสถ์ถามเป็นไงอ่ะเรื่องบางอย่างเราเก็บไว้เป็นความลับเป็นอะไรบ้างไม่ได้ทำไมต้องอวดกัน ฮะมีคนรับเชื่อเท่าไหร่สัปดาห์ที่แล้ว แข่งกันทำไม ที่หลังนะครับเวลาคุณไปเจอใครเขาถามคุณว่าที่โบสถ์มีเท่าไหร่บอกเขาไปตามความจริงแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าโบสถ์เขามีมากกว่าปรบมือให้เขาดีใจด้วย เอเมน เอเมนไหมครับ รักษาหัวใจของเราให้มีความสุขอยู่เสมอ อย่าให้ใครปรากฏกายเข้ามาพอเราเห็นด้วยหางตาแล้วสูญเสียความชื่นชมยินดีอย่าให้เป็นแบบนั้น จงยินดีกับคนที่ประสบความสำเร็จอยู่เสมอนะครับเอาละ นี่คือสิ่งที่ เด็กเขาเป็นกันนะ การงานของเนื้อหนังนั้นเห็นได้ชัดการล่วงประเวณีบังคับตัวเองไม่เป็นหรอก ถูกไหม เด็กมัน เด็กเวลามันอยากเห็นอะไรเนี่ย มันบังคับตัวเองไหม บังคับไหม มันอยากดูอะไรมันก็ดูอยากทำอะไรก็ทำแต่ผู้ใหญ่อะ จะบังคับตัวเองได้ นะ การโสโครกการลามกการนับถือรูปเคารพการถือวิทยาคมเป็นศัตรูกันมีอยู่หรือเปล่าทุกวันนี้ ต้องอาศัยวิญญาณชั่วมาเร้าไหมไม่ต้องเนื้อหนังของเรานั่นแหละ นะ น่าเสียดายนะครับรายการทั้งหมดเหล่านี้เราพบได้ที่ไหนซะส่วนใหญ่ ในคริสตจักรนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจเลยนะแต่มันก็เป็นความจริงแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พี่น้องที่นี่ไม่มีสิ่งเหล่านี้อยู่ในตัวเพราะเราเรียนรู้ที่จะเติบโตฝ่ายวิญญาณดำเนินในความรักและบังคับตัวเอง เอเมนไหมและพวกเราก็เลยได้มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้ามีส่วนในฤทธิเดชของพระเจ้ามีส่วนในพระพรของพระเจ้ามีส่วนในชีวิตที่ครบบริบูรณ์ของพระเจ้า ใครอยากจะชั่วกับเราให้เขาชั่วแต่เราอย่าลดตัวลงไปชั่วกับเขา เวลาคุณเดินเจอสุนัขเห่าใส่คุณคุณต้องลดตัวลงไปเห่าใส่สุนัขไหมเพื่อให้มันประกาศศักดิ์ศรีประกาศศักดาว่าฉันก็ ฮะ ถ้าคุณไม่ทำอย่างนั้นกับสุนัขอย่าทำกับคน ทำไมเราต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเรายิ่งใหญ่กว่าคนอื่น มันบีบแตรใส่ฉันได้เดี๋ยวฉันจะชะลอรถแล้วตามไปข้างหลังมันไปบีบแตรใส่มันบ้าง ฮะ มันขวางฉันได้เดี๋ยวฉันจะเร่งขึ้นไปข้างหน้าแล้วไปขวางมันบ้าง เราจำเป็นต้องทำแบบนั้นไหม ฮะเราจำเป็นต้องเปิดกระจกแล้วก็ชูนิ้วใส่กับ <laughs> ให้คนอื่นไหมที่ขับรถไม่ได้ดังใจเรา ไม่ ถ้าเรายังทำอย่างนั้นอยู่นี่คือการงานของ เนื้อหนังอย่าโทษมาร เอเมน อ่ะ เราได้เห็นแล้วมีใครยังอยากเป็นเด็กแบบนี้อยู่บ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปดูลักษณะของผู้ใหญ่กันบ้างเป็นยังไงหาอะไรขั้นกาลาเทียบทที่ห้าไว้ก่อนเปิดไปดูในหนึ่งโครินธ์ด้วยกันนะครับหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่ง ดูในข้อที่เจ็ดนะครับ หลายคนมีความคิดว่าการเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนั้นหมายถึงว่าจะต้องเป็นคนที่โหมีฤทธิ์เดชมากมาย มีของประทานมากมายคริสตจักรโครินธ์นะครับของประทานเยอะมาก เยอะขนาดที่เปาโลต้องเขียน และอุทิศกันเป็นบทๆเลยนะครับ พูดถึงความเรียบร้อยความเป็นระเบียบในการเข้ามาประชุมกัน เพราะอะไรครับเมื่อพวกเขามาประชุมกันคนนี้ก็มีภาษาแปลกๆอีกคนก็มีภาษาแปลกๆอีกคนก็มีการแปลอีกคนก็เผยพระวจนะและทั้งหมดนี้เขาไม่รอกันนะครับ คนนึงเผยอีกคนนึงรู้สึกว่าเฮ้ยฉันน่าจะเผยดีกว่าไอ้คนนี้ยังเผยไม่จบขึ้นมาเผยบ้างพระเจ้าจอมโยธาตรัสเอาไว้ว่า สักพักหนึ่งกำลังเผยเผยอยู่อีกคนนึงรู้สึกอยากพูดภาษาแปลกๆโอ้บ้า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 ออกมา แข่งกันจนกระทั่งโกลาหลคนเขาคิดว่าบ้ากันไปแล้วนะครับ นี่คือคริสตจักรที่เต็มไปด้วยการสำแดงของพระวิญญาณเป็นมีของประทานเต็มไปหมดและเปาโลได้บอกกับพวกเขาในหนึ่งโครินธ์ บทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดว่าท่านทั้งหลายจึงมิได้ขาดของประทานเลยในขณะที่ท่านรอคอยการปรากฏของพระเยซูคริสต์เจ้า พวกเขามีของประทานแต่ถามว่าเขาโตฝ่ายวิญญาณไหม มาดูบทที่สามด้วยกันนะครับ ในข้อที่หนึ่ง พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่อาจจะพูดกับท่านเหมือนพูดกับผู้ที่อยู่ฝ่ายวิญญาณแล้วได้ แต่ต้องพูดกับท่านเหมือนคนที่อยู่ฝ่าย เนื้อหนังเราเพิ่งอ่านกาลาเทียบทที่ห้าไปใช่ไหม เหมือนกับท่านเป็นทารกในพระคริสต์คนที่ดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนังคือคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณแล้วหรือยัง เปาโลบอกว่าเหมือนกับที่ท่านเป็นทารกท่านดำเนินฝ่ายเนื้อหนังท่านเป็นทารกมีความเกี่ยวข้องกันไหม คำนิยามอยู่ในข้อนี้แหละเด็กทารกฝ่ายวิญญาณคืออะไรคือคริสเตียนที่ดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนังนั่นก็คือมีการริษยาอิจฉามีการทะเลาะเบาะแว้งมีการยกตัวขึ้น ถามว่าพวกเขามีของประทานไหม มีมีแบบไหนมีแบบไม่ขาด ไม่ขาดนี่หมายถึงมีเยอะนะครับ ข้อที่สองข้าพเจ้าเลี้ยงท่านด้วยน้ำนมมิใช่ด้วยอาหารแข็งเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นท่านยังไม่สามารถรับและถึงแม้เดี๋ยวนี้ท่านก็ยังไม่สามารถเวลาผ่านไปท่านคาดว่าพวกเขาจะโตพอที่จะรับอาหารแข็งได้แล้วแต่ยังรับไม่ได้ต้องรับแต่น้ำนมด้วยว่าท่านยังอยู่ ฝ่ายเนื้อหนังเพราะว่าเมื่อยัง ยัง อิจฉากันและขัดเคืองใจกันท่านไม่ได้อยู่ฝ่ายเนื้อหนังหรือและไม่ได้ประพฤติตามมนุษย์สามัญดอกหรือ มนุษย์สามัญคือมนุษย์ธรรมดาเท่านั้นเอง พระเจ้าไม่ได้เรียกให้เราเป็นมนุษย์ธรรมดานะครับ พระองค์ได้เสด็จมาและสร้างเราให้เป็นอย่างพระองค์ วันนี้เราไม่ใช่เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาแล้ว แต่เราสามารถเลือกได้ที่จะปรับสวิตช์นะมาดำเนินชีวิตแบบมนุษย์ธรรมดา แต่ไปด้วยความอิจฉาริษยา ความโกรธ ขัดเคืองใจกัน เอเมน เมื่อเราสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้น ให้เราทำเหมือนกับที่เราสามารถบังคับรถได้ รถสมัยนี้ก็จะมีนะครับ คุณต้องการช่วงล่างนิ่มขนาดไหน จิ้มไปที่โหมดนิ่ม มันจะนิ่ม แต่ถ้าคุณอยากจะขับเร็วๆเนี่ย นิ่มๆเนี่ย เลี้ยวแล้วมันจะยวบยาบ คุณกดไปอีกโหมดหนึ่ง มันจะปรับให้แข็งขึ้น แล้วคุณจะเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ เอเมน ถ้าคุณสามารถเลือกที่จะเลือกการขับขี่ของคุณได้ คุณสามารถเลือกที่จะปรับโหมดการดำเนินชีวิตของคุณได้ ทันทีที่คุณเริ่มจะรู้สึกแล้วหนทางข้างหน้ามันจะขรุขระ คุณกำลังจะเข้าอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง ให้คุณกดโหมดดำเนินในฝ่ายวิญญาณ ใครตบหน้าข้างหนึ่งจงยื่นอีกข้างหนึ่งให้กับเขา เอเมน พระคัมภีร์บอกเรายอมให้เขาโกงบ้างได้ไหมอ่าใครที่มาขออะไรไม่เพียงแต่ให้เขาให้แถมเข้าไปด้วย ได้ไหม ได้ไหมครับ ทำไมเราจะต้อง เฮ้ยไม่ยุติธรรม ถ้าเราต้องการความยุติธรรมปลายทางในชีวิตของเราควรจะไปไหน นรก ที่เราเข้าสวรรค์นี่มันยุติธรรมไหม ไม่เลยด้วยซ้ำไป ถ้าจะเอาความยุติธรรมจริงๆพวกเราตายแล้วต้องลงนรกกันหมด แต่เพราะพระเจ้าได้ทรงสำแดงพระเมตตาของพระองค์ลงมา ยอมมารับความยุติธรรมแทนเรา คือยอมรับการลงโทษแทนเรา และมอบพระคุณให้ และพระองค์บอกให้พวกเรามอบพระคุณให้กับคนอื่นด้วย งั้นชีวิตเราจำเป็นไหมนะเฮ้ยอันนี้ไม่ยุติธรรม ขับรถปาดหน้าแบบนี้ไม่ยุติธรรม บางครั้งเราต้องให้พระคุณแก่คนอื่นด้วย พระเจ้าต้องการให้เราใช้ชีวิตอย่างที่พระองค์ใช้ เต็มไปด้วยความรัก ให้อยู่เสมอ เชื่อในส่วนดีของคนอื่นอยู่เสมอ เอเมน เอาละ ในหนึ่งโครินธ์เราได้เห็นแล้วนะครับ พวกเขาเต็มไปด้วยของประทานมากมาย แต่เปาโลเหมารวมพวกเขาว่าพวกเขายังเป็น ไม่ใช่เด็กด้วยซ้ำ แต่เป็นทารก เพราะเด็กยังพอกินอาหารแข็งได้ แต่ทารกนั้นกินไม่ได้เลย ต้องกินแต่น้ำนม เปาโลต้องการที่จะสอนเรื่องความชอบธรรม พวกนี้ก็ไม่เข้าใจ